ชมรับฟังก็ขอให้ได้รับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปนะครับ ก็คือวันนี้จะมาสอนเรื่องว่า เอ๊ะ งานวิจัยเนี่ยเขาออกมาใหม่เนอะเขาเขาก็ไปวิจัยกับคนที่ที่ติดน้ำหวานจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก คน หรือคิดง่ายๆก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนั่นแหละครับ ใน เก้า จังหวัดนะครับ ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหากรุงเทพมหานคร นครนายก เชียงใหม่ อยุธยา น่าน กาฬสินธุ์ ขอนแก่น นครศรีธรรมราช และสุราษฎร์ธานีนะครับ ครับเพราะว่าสถานการณ์ความเสี่ยงน้ำหวานเป็นอย่างไรครับเพราะว่าคนไทยติดน้ำหวาน แปดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะพวกเราดื่มน้ำหวานประมาณวันละแก้วนะครับ เฉลี่ย สองร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิลิตรต่อคนต่อวันนะครับ ก็พวกเราเนี่ยดื่มน้ำอัดลมมากที่สุดเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบหก จุดแปด มิลลิลิตรต่อคนต่อวันนะครับ แล้วก็คนไทยพวกเราเนี่ยนะครับได้รับน้ำตาลจากน้ำหวานประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัมต่อคนต่อวันนะครับ ซึ่งปกติแล้วไม่ควรรับเกิน หก กรัมนะครับ สองในสามของพวกเราดื่มน้ำหวานจนเกินโควต้านะครับ ร้อยละ หกสิบสองจุดสอง นะครับ ได้รับน้ำตาลจากน้ำหวานมากเกินไป สิบ กรัมต่อคนต่อวันเลยนะครับ สองในสามนะครับ ที่รับน้ำตาลมากเกินไป เกือบหนึ่งในหกของพวกเราดื่มน้ำหวานจนอาจเกิดโรคนะครับ ร้อยละ สิบห้าจุดสาม ได้รับน้ำตาลจากน้ำหวานเกิน ห้าสิบ กรัมต่อคนต่อวันนะครับ ใครคือกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็คือเพศชายนักเรียนนักศึกษาผู้ที่พบเห็นการทำตลาดนะครับ แต่เขาก็ยังบอกอีกด้วยว่าผู้ที่พบเห็นการทำตลาดเนี่ยจะติดน้ำหวานได้ง่ายกว่า และคนที่ติดน้ำหวานเนี่ยมักจะไปซื้อขวดที่เล็กกว่า หรือน้ำอัดลมที่มีราคาถูกกว่านะครับ มากกว่านะครับ ซึ่งไม่ได้สามารถเลือกแต่อย่างใดแต่ถ้าหากเราเราขึ้นราคาน้ำหวานนะครับ เราจะลดการดื่มได้นะครับ เช่น หากขึ้นราคาน้ำหวานร้อยละยี่สิบห้านะครับ ประมาณหนึ่งในสี่ของพวกเราจะเลิกดื่มน้ำหวานอย่างเด็ดขาดนะครับ โดยไม่หันไปอื่นไปดื่มอย่างอื่นทดแทนหนึ่งในสี่นะครับอ่าต่อไปนะหากขึ้นราคาค่าน้ำหวานร้อยละ หกสิบหกจุดเจ็ด นะครับ จะทำให้พวกเราครึ่งหนึ่งนะครับ เลิกดื่มน้ำหวานอย่างเด็ดขาดนะครับ โดยไม่หันไปดื่มอย่างอื่นแทนด้วยนะครับ หกสิบหกจุดเจ็ด นะอ่าเราเราเฮ้ยที่เบิร์ดมีเทคนิคเบิร์ดก็ทำทำแบบว่า สมมติเบิร์ดซื้อน้ำโค้กใส่น้ำแข็งสิบห้าบาทใช่ไหมถุงหนึ่ง เบิร์ดก็จะเพิ่มเป็นยี่สิบห้าบาทใส่กระปุกอะไรเงี้ยเพิ่มอีกสิบบาทใส่กระปุกอะไรเงี้ยเป็นค่าน้ำหวานที่เราซื้อตอนนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าหากต้องมาดื่มอย่างอื่นทดแทนเราจะดื่มอะไรนะครับคนติดน้ำอัดลมมักจะหันไปดื่มน้ำอัดลมที่ถูกกว่าเช่นน้ำอัดลมขวดเล็กนี้ก็บอกไปแล้วเนอะคนติดชาพร้อมดื่มมักจะหันไปดื่มน้ำผลไม้นะครับ อ่า คนติดน้ำผลไม้มักจะหันไปกินผลไม้นะครับอ่าคนติดฟังก์ชันนั้นดิ้งก็คือ ไม่ limit การดื่มอะมักจะหันไปดื่มน้ำหวานที่ถูกกว่านะครับมาเครื่องดื่มแบบไหนควรจะมีราคาถูกนะครับก็คือเครื่องดื่มที่ไม่หวานควรมีราคาถูกกว่าสูตรหวานปกตินะครับ และงานวิจัยนี้เห็นด้วยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรารู้ข้อมูลมาจากไหนและข้อมูลเนี่ย ที่เรารู้มาเป็นอย่างไรนะครับ ช่องทางหลักที่พบเห็นการรณรงค์ลดหวานทางโทรทัศน์นะครับร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่ นะครับ กลุ่มที่เข้าถึงการรณรงค์ได้น้อยคือผู้ชายนะครับ เด็กวัยรุ่นอายุ สิบถึงยี่สิบสอง ปีนะครับ และนักเรียนนักศึกษานะครับ จะเข้าถึงการรณรงค์ได้น้อยนะครับ พวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ด้วยว่า ควรกินน้ำตาลไม่เกิน หก ช้อนชาต่อวันนะครับ ทราบเพียงร้อยละหกเท่านั้นนะครับ พวกเราอ่ะไม่ค่อยรู้ว่ามีน้ำตาลเท่าใดในน้ำหวานนะครับ อ่า พวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่า ถ้าเราดื่มมากเกินไปจะส่ง ผลที่ เสียต่อสุขภาพไหมนะครับ เราก็รู้ว่าน้อยนะครับ อืม การรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ พวกเราเคยเห็นการทำการตลาดใช่ไหม เราก็เลยอยากไปซื้อใช่ไหมอ่า เราเห็นการทำตลาดที่เราเห็นมากที่สุดคือการลดราคาแจกของแถมและชิงโชค เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ผู้หญิงเด็กวัยรุ่นนะครับ และนักเรียนนักศึกษากลุ่มที่เคยพบนะครับ มักจะเห็นการทำการตลาดมากกว่ากลุ่มอื่นนั่นเองนะครับ และคลิปนี้ก็จัดให้เต็มๆนะครับ เกือบห้านาทีนะครับ ก็ไม่มีน้ำเลยมีแต่เนื้อๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเลิก น้ำหวานได้นะครับ ผมก็ลดมาได้เนาะ ก็พยายามเลิกให้ได้เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมกินวันหนึ่งเกือบยี่สิบถุง ทุกวันนี้เหลือวันละสองถุงเองนะ สิบห้าบาทคูณสองก็สามสิบบาทเองนะ เมื่อก่อนกินวันละหลายร้อยสองสามร้อยนะ บ๊ายบาย